ถ้าคุณมีโอกาสได้เห็นสวรรค์เพียงเสี้ยววินาที คุณคิดว่าจะเห็นอะไร แสงทอง ป่าเทพ หรือ กินรี ผู้เลอโฉมแห่งหิมพานต์ ในตำนานไทยอันงดงามและลึกล้ำ มีสถานที่หนึ่ง ซ่อนอยู่เหนือโลกมนุษย์ สถานที่ที่แสงอาทิตย์อาบสีทองลงบนหมอกอ่อนๆ พืชพันธุ์เรืองแสงได้ และเหล่าสัตว์วิเศษอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบ ที่นั่นคือ ป่าหิมพานต์ ดินแดนแห่งปาฏิหาริย์ ท่ามกลางป่าที่เต็มไปด้วยเสียงลมและเสียงสายน้ำ มีสิ่งมีชีวิตหนึ่ง ซึ่งถูกเล่าขานว่างดงามที่สุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ นั่นคือ กินรี กินรีคือครึ่งสตรีครึ่งนก ท่อนบนเป็นหญิงสาวที่งดงาม ผิวพรรณผุดผ่องราวกับประกายจันทร์ สวมเครื่องอาภรณ์ไทยที่ประดับอัญมณีระยิบระยับ กรอบพัก รัดเกล้า สังวาล ทับทรวง ประกายแสง ท่อนล่างเป็นนกปีกพับอ่อนช้อย ปีกกว้างสยายออกไปราวกับผืนผ้าลายไทยที่ถูกวาดด้วยมือเทพ ขนแต่ละเส้นไล่เฉดสีทอง แดง เขียว ฟ้า ประณีตราวกับภาพฝันที่มีชีวิต หางของกินรียาวสวยราวกับหางนกยูง พลิ้วไหวไปตามจังหวะลม เหมือนดอกไม้ในพายุอ่อนๆของป่าศักดิ์สิทธิ์ ในยามเช้า กินรีมักออกมาร่ายรำบนลานดอกไม้ เสียงกระทบเบาๆจากเครื่องประดับสะท้อนแสงอาทิตย์ เหมือนดนตรีจากสวรรค์ เสียงฝีปีกแผ่วเบาดังคล้ายบทสวด เป็นภาพที่ทำให้เทพและมนุษย์ต่างหลงใหล แต่กินรีไม่ได้ปรากฏต่อใครง่ายๆ ว่ากันว่าผู้ที่จะพบกินรีได้ต้องเป็นผู้มีใจบริสุทธิ์ สงบและปรารถนาความดีงามอย่างแท้จริง เพราะกินรีคือสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน ความงดงามที่ผสานความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นตัวแทนของความสมดุลระหว่าง มนุษย์ ธรรมชาติ และสวรรค์ บางที ความงดงามของกินรีอาจไม่ได้อยู่แค่ในตำนาน แต่อยู่ในหัวใจที่แสวงหาความดีของเราทุกคน เพราะเมื่อใจบริสุทธิ์ ป่าหิมพานต์ก็อาจไม่ไกลเลย อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องเรากันนะคะ ขอบคุณค่ะ